เข็มขัดนาคครับแท้กับปลอมดูยังไงนะครับ สวัสดีครับร้านพานุรับซื้อทองครับ ผมจะให้ดูนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆครับ เข็มขัดนาคนะครับ มันจะมีความเงางามของมันอยู่ครับ เพราะว่าในเข็มขัดนาคนะครับ มีทองที่ผสมอยู่ครับ จะให้ความเงางามครับ เส้นนี้ผมจะบอกว่าแท้ครับ แต่เส้นนี้ยังไม่ใช่นะครับ ผมจะเอาเส้นของปลอมนะครับ มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ดูจากความหนานะครับ อันนี้จะเป็นงานปั๊มขึ้นมานะครับ ก็จะมีความหนาเลยครับ ตาล้านนะครับ ไม่ชัดและลอกนะครับ ผิวมันจะลอกนะครับสองสีของเส้นปลอมเนี่ยครับ มันจะออกด่างๆนะครับ ด่างดำนะครับ อันนี้คือยังไม่ใช่นะครับ อันนี้ยังไม่ใช่ของแท้นะครับ ดูง่ายเลยครับ วิธีตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ใครมีร้านใกล้บ้านนะครับ ก็ไปเช็คได้นะครับ หรือจะมาเช็คที่พานุก็ได้ครับ ร้านเรามีทั้งเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่าจะทดสอบด้วยกรดเคมีก็ได้ครับ อันนี้เห็นชัดเจนเลยครับ ว่าจะเป็นทองแดงครับ ขูดไปแล้วไม่มีปฏิกิริยาเลยครับ แต่ถ้าเป็นของแท้ล่ะ ของแท้จะดูยังไงว่าแท้นะครับ ไม่ยากครับ เดี๋ยวผมเก็บเส้นนี้ก่อน ของแท้นะครับ จะดูง่ายเลยครับหนึ่งห่วงเข็มขัดนาคนะครับ ต้องไม่เชื่อมติดกันนะครับ นี่แบบนี้ครับ มันจะถอดออกได้ง่ายครับสองนะครับ จะมีความเงางามและตาล้านชัดเจนนะครับ นี่มีตอก 40% มีตาล้านมีบอกนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ละข้อนะครับ วิธีทดสอบด้วยกรดเคมีครับ เราก็จะขูดลงหินแบบนี้ครับ ตามร้านทองร้านรับซื้อทั่วไปนะครับ มีวิธีการเช็คแบบนี้หมดเลยครับ หรือว่าวิธีเช็คเบื้องต้นยังไม่แน่ใจนะครับ เราก็สามารถนำไปเข้าเครื่องเช็คเอ็กซเรย์ได้ครับ วัดแร่โลหะต่างๆ ครับ ว่ามันมีทองอยู่หรือไม่นะครับ อันนี้ก็จะเห็นเป็นเส้นลางๆนะครับดำๆก็แสดงว่ามีทองผสมอยู่ครับ แต่ว่าน้อยนะครับ เราจะรู้เลยครับว่ามันจะแท้หรือไม่แท้ก็โดยการเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ครับ เช็คให้ดูเลย โอเคครับ เรามาอยู่หน้าเครื่องเอ็กซเรย์กันแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นเครื่องเอ็กซเรย์วัดค่าแร่โลหะต่างๆนะครับ มันจะแยกออกมานะครับ ว่ามีพวกทองที่อยู่ในเข็มขัดเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ครับ หรือว่าถ้ามันไม่ใช่ทองนะครับ มันก็จะแยกแร่ต่างๆออกมาครับ เช่นทองแดงทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองไม่มีนะครับ มันก็จะมาโผล่ซิงค์ครับ เพราะว่าแร่ทองเหลืองไม่มีนะครับ ที่ผมบอกว่าเส้นที่มันเงากว่ามันแท้นะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ มีตาล้านชัดเจนนะครับสองมีลักษณะและจุดเด่นนะครับ ที่ห่วงมันไม่เชื่อมติดกันนะครับ แล้วก็ข้อแต่ละข้อมันบาง